สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ วันนี้เราจะทำนายดวงชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในเดือนมกราคม 2566 นะคะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ เราจะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ ในส่วนของดวงทั่วไปเนี่ย เอกก็จะทายตามหน้าไพ่นะ ก็จะเป็นคำทำนายแบบคร่าวๆ ไม่ได้แบบเจาะจงละเอียดอะไร ถ้าอยากจะดูแบบเหมือนกับว่าถ้าคุณอยากจะดูดวงแบบละเอียดจริงๆ อยากจะดูดวงชะตาแบบละเอียดต้อนรับปีใหม่ 2566 แนะนำให้ทักไลน์มา ท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบอยากจะดูดวงของตัวเองจริงๆ อยากจะดูดวงของตัวเองว่าในปีหน้า มกราเนี่ย ในปีหน้าเนี่ย 2566 เนี่ย จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างไหม ก็ให้ทักไลน์มา เอคิดค่าครูอยู่ที่ 300 ท่านที่ต้องการดูดวงจริงๆ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงจริงๆ เท่านั้นกรุณาทักไลน์มา ท่านที่เพิ่งเข้ามาดูดวงในคลิปนี้เป็น ครั้งแรก เอขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ ฝากกด Subscribe ด้วย ชาวราศีตุล ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในเดือนมกราคม ท่านวางแผนในเรื่อง การเรียนต่อในระดับสูงขึ้น ท่านวางแผนเกี่ยวกับการเรียนต่อ อาจจะไปเรียนทำดอกไม้ ไปเรียนภาษาญี่ปุ่น ไปเรียนภาษาเกาหลี ไปเรียนภาษาจีนเพิ่ม ไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มในเดือน มกราคม 2566 เนี่ย ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลเนี่ย เหมือนคุณวางแผนในเรื่องการเรียนการศึกษา ในด้านชีวิต ทั่วไป ไพ่ขึ้นชัดนะว่ามกราเนี่ย คุณจะเอาความสนใจของตัวเอง คุณจะเอาความสนใจของตัวเองอะไป พุ่งที่วิชาการความรู้ คุณจะเอาความสนใจของคุณน่ะไป สนใจในเรื่องการหาความรู้เพิ่ม และ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ว่า เป็นคนที่ สวย หล่อ ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย คุณจะมีออร่า ของความเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ ในเดือนมกราคมเนี่ย ความมีชื่อเสียงของคุณน่ะ มันจะขจรกระจาย เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องความสวย ความหล่อ คุณจะได้รับการยกย่องและสรรเสริญนะว่า เป็นคนหน้าตาดีมาก เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนมีเสน่ห์ ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย มันจะไปเตะตาต้องใจเพศตรงข้ามหลายคน มีเพื่อนของคุณน่ะ แอบอิจฉาริษยาที่คุณน่ะ สวยกว่า มีเพื่อนของคุณเนี่ย แอบมองคุณด้วยความอิจฉาริษยาที่คุณ แซ่บกว่า สวยกว่า น่ารักกว่า ความมีเสน่ห์ของคุณจะทำให้คุณเนี่ย ได้เงินก้อนโต แต่มันก็ไปปลุกความริษยาในจิตใจของคนบางคน ความสวย ความมีเสน่ห์ ความมีชื่อเสียง คุณจะสวยขึ้น คุณจะสวยขึ้น คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้น คุณจะได้เงิน คุณจะหารายได้มากขึ้น ความมีเสน่ห์ของคุณจะทำให้คุณเนี่ยหาเงินได้มาก และมันไปปลุกความริษยาในใจของใครบางคน ซึ่งเขาก็ เป็นคนที่มีชีวิตที่ ยากลำบากกว่าคุณ ความที่คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ คุณมีชื่อเสียง ความที่ตัวคุณน่ะมีชื่อเสียง มีคนสนใจเยอะ มันไปปลุกกระแสความริษยาในใจคนบางคนให้มันตื่นขึ้น และเขาวางแผนต้องการจะกลั่นแกล้งคุณ สัญชาตญาณของคุณเนี่ยมันตื่นขึ้น ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณถูกคนรักทำร้ายจิตใจมามาก สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคุณน่ะมันตื่นขึ้น คุณจะมี ไหวพริบปฏิภาณในการเลือกคบคนมากขึ้น แต่ก็ แนวโน้มของคุณเนี่ย คุณก็ไม่ได้สนใจคนที่มันเกลียดคุณ สิ่งที่คุณสนใจนั่นก็คือ คุณหลงไหลในการท่องเที่ยว คุณมีความลุ่มหลงในการ ดูหนัง ฟังเพลง การท่องเที่ยว การเที่ยวกลางคืน สิ่งที่คุณต้องการคือ คุณต้องการคืนดีกับคนรักเก่า แต่แนวโน้มในเดือนมกรา มันบอกว่าคุณกำลังจะ หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมและการศึกษา คุณรอคอยให้คนรักเก่า ติดต่อมาเพราะคุณต้องการที่จะ สมหวังในความรัก ไพ่ขึ้นดีในเรื่องการเรียน การสอบแข่งขัน การเรียนต่อ มีดวงจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น การสอบแข่งขัน การสอบชิงทุน การขอทุนไปเรียนต่อเมืองนอก ประสบความสำเร็จดี คุณไม่สมหวังในความรัก แต่คุณก็โชคดีในเรื่องการเงิน การทำงาน การหาเงินค่ะ เราก็มาดูกันต่อนะคะ ในเดือนมกรา จะได้ไป งานแต่งงาน ในเดือนมกราคุณมีดวงจะได้ไปงานแต่งงานของคนที่คุณ รู้จัก คุณจะได้ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน ในบางท่านเนี่ยจะไปซื้อสุนัข มาเลี้ยง คุณรอคอยที่จะ เจอ แฟนเก่า มีดวงเกี่ยวกับ ถูกหวย การค้าขายจะได้กำไร มีดวงถูกหวยและการค้าขายของท่านได้กำไรงามมาก มันไปปลุกเนี่ยได้ไพ่ enemy ความเป็นศัตรู ความที่คุณเจิดจรัสเนี่ยมันไปปลุกความอิจฉาริษยา ความที่คุณเจิดจรัสเนี่ยมันไปปลุกความอิจฉาริษยา คุณรอคอย มีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยว ทะเล ไปเที่ยวเกาะ คุณไม่สนใจหรอกว่าใครจะรักใครจะเกลียดใครจะชอบเพราะว่าไพ่ใบนี้เขาเรียกว่า ทำตัวไร้สาระทำตัวหลั่นล้าเป็นคนสนุกสนานร่าเริง คุณไม่สนใจหรอกว่า ใครจะรักใครจะเกลียด คุณไม่แคร์ คุณไม่แคร์ว่าใครจะเกลียดคุณคุณไม่แคร์ว่าใครจะรักคุณคุณพอใจที่จะเป็นตัวของตัวเองบทสรุป อาจจะมี งานเข้ามา คุณจะประสบความสำเร็จในงานด้านบริการ เป็นเซลล์ เป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเซลล์งานต้อนรับลูกค้า งานบริการ งานที่จะต้องให้ความสะดวกสบายกับลูกค้า งานบริการ งานต้อนรับงานประชาสัมพันธ์โรงแรมงานต้อนรับถือว่าการงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จมาก น่าจะมีเกณฑ์ได้ขึ้นเงินเดือนและในเดือนมกราคุณมีเกณฑ์ถูกหวย ถือว่าเป็นเดือนที่คุณมีความสุขและสุขภาพร่างกายที่ เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะ หายไปดีขึ้น เคยป่วยหนักเคยไม่สบาย ทรมานมากแต่หลังจากนี้คุณก็จะแข็งแรงขึ้นโอ้ไม่น่าเชื่อเลยทำไมมันถึงได้ไพ่แต่งงานอีกแล้ว ในเดือนมกราคมท่านมีดวงจะได้ไปงานแต่งงานของคนรู้จัก สิ่งที่คุณเคยอธิษฐานจิตขอพรกับพระเจ้า ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณเคยไปบนบานศาลกล่าวขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเดือนมกรานี้มันจะเป็นจริง การเงินของคุณยังไม่ดีนัก รายได้ของคุณ มีรายจ่ายเข้ามาเยอะและรายได้ลดลง สุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยจะกลับมาแข็งแรงเปล่งปลั่งเหมือนเด็กสาวอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณได้รับพลังจาก Flower Power คุณจะมีพลังของความเบ่งบานเหมือนทุ่งดอกซากุระ เหมือนทุ่งดอกลาเวนเดอร์ คุณจะกลับมาสดใสร่าเริง คุณจะมีความอ่อนเยาว์ คุณจะอ่อนเยาว์และมีความสดใสร่าเริง จะมีความ สมดุล ทางด้านจิตใจ คุณจะดูเด็กลง ร่างกายที่เคยทรุดโทรม ร่างกายที่มันเคยอ่อนล้า มันจะกลับมาเบ่งบาน blossom abundant คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่า เพื่อนสนิท เพื่อนที่แสนดี จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว มีเกณฑ์อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน อันเนี้ยก็อาจจะเกี่ยวกับได้เงินก้อนโตจากการขายคอนโด ได้เงินก้อนโตจากการขายบ้านขายที่ มีเกณฑ์ถูกหวย คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านงานการขายงานด้านโฆษณา จะได้เงินแบบฟลุกๆโดยไม่คาดคิด คุณจะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะกับ คนอายุน้อยกว่า ผิวดำแดง คุณจะทะเลาะกับคนอายุน้อยกว่า เพศชาย ผิวคล้ำ ผิวดำแดง และคุณก็จะทะเลาะกับผู้หญิงที่อายุมากกว่า ผิวคล้ำ ผิวดำแดง จะมีคนอิจฉาริษยาในความสามารถของคุณ จะมีคนหมั่นไส้คุณ เป็นเหตุให้คุณอาจจะไปทะเลาะกับแม่ลูกคู่หนึ่ง หรืออาจจะไปทะเลาะกับชายหญิงคู่หนึ่ง คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานและจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ชนะการแข่งขันการสอบชิงทุน เลขนำโชค 2 3 อาจจะถูกหวย 2 3 อาจจะถูกหวย อาจจะ ได้รางวัล อาจจะจับฉลากได้รางวัล คุณอาจจะชนะเลิศการจับฉลากชิงรถเบนซ์จะได้รางวัล และก็เป็นช่วงที่จะได้เงินได้ทองเยอะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลและได้เงินได้ทองจำนวนมาก มีเกณฑ์ที่จะได้ถ้วยรางวัล ในเดือน มกราเป็นเดือนที่ความแจ่มใสความเบิกบานความร่าเริงมันจะมาเยือนชีวิต มีเกณฑ์ได้รับถ้วยรางวัล มีดวงได้ถ้วยรางวัล สิ่งที่ท่านหวังจะสมหวัง มีเกณฑ์ได้ถ้วยรางวัล อาจจะประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ชนะ ได้รางวัลวาดรูปเก่ง รางวัลสถาปนิกดีเด่น มีเกณฑ์ได้ถ้วยรางวัล มีเกณฑ์ได้รับใบยกย่องเชิดชูเกียรติ อาจจะได้รับเหรียญกล้าหาญ ได้รับใบเกียรติบัตร ใบเกียรติคุณ เป็นจังหวะที่ดวงแจ่มใสมาก ชาวราศีตุลควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ท่านมีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ได้ถ้วยรางวัล เพราะฉะนั้นเนี่ยให้แบ่งเงินที่ได้มาจากการค้าขาย เงินที่ได้มาจากหวย เงินที่ได้มาจากการลงทุนค้าขาย ให้แบ่งทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย แล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่าย แม่ม่าย คุณก็จะได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ อาจจะคบกัน 5 เดือนแต่งเป็นไปได้ แต่คุณจะต้องระมัดระวังความอิจฉาริษยาที่มันมีซ่อนอยู่ ซึ่งคนคนนี้ก็ไม่ใช่ใคร เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด คุณจะถูกเพื่อนทรยศหักหลัง ด้วยความที่ว่าเขาอิจฉาริษยาคุณ เนี่ยชัดเลย คุณกำลังคบกับเพื่อนที่เหมือนจระเข้ เหมือนสุนัขรอบกัด คุณควรระมัดระวังในการคบเพื่อน คุณจะเจอเพื่อนกลั่นแกล้ง เจอเพื่อนทรยศ เจอเพื่อนเอาความลับไปแฉ เจอเพื่อนที่นิสัยเหมือนจระเข้ ท่านกำลังจะถูกเพื่อนคดโกง ถูกเพื่อนหักหลัง ถูกเพื่อนคดโกง ให้ระมัดระวังในคำพูด ไม่ควรเปิดเผยความลับของตัวเองให้ใครฟัง ให้ระมัดระวังคำพูด ดูอย่างปนัดดาเรืองวุฒิ ตอนนี้ก็เป็นสโลแกน ท้องไม่บอกใคร คลอดออกมาเมื่อไหร่ค่อยรู้กัน เพราะว่าถ้าตั้งครรภ์แล้วมีคนรู้เยอะๆ มันก็ต้องมีคนอิจฉา มีคนหมั่นไส้ มีคนกระแนะกระแหน ว่าอายุเยอะแล้ว อายุตั้งเยอะแล้วอ่ะทำไมถึงปล่อยท้อง เพราะฉะนั้นรอให้เด็กคลอดออกมาทีเดียวค่อยเปิดตัวลูก ให้คนเห็นถึงความน่ารัก ดีกว่าตอนท้องต้องมาทนคนวิจารณ์ บางคนก็ชม บางคนก็ด่า บางคนก็นินทา บางคนก็อิจฉา ซึ่งมันไม่ดีสำหรับคนตั้งครรภ์ต้องมาทนคนเหน็บแนม ต้องมาฟังคำวิจารณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ควรไว้ใจเพื่อน ควรระมัดระวังในการพูด ควรจะพูดด้วยความระมัดระวัง ไม่ควรพูดอะไรออกไปมาก บางครั้งอ่ะคุณพูดอีกอย่างหนึ่ง แต่เพื่อนอาจจะเอาไปตีความอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ควรพูดมากจนเกินไป อยู่เงียบๆเฉยๆจะปลอดภัยกว่าค่ะ ขอให้ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลโชคดี และท่านใดอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวไลน์มาค่ะ เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป